สวัสดีคร
ดีครั
บอืม
บ เรามาอยู่ที่ตลาดอินโดจีนนะคะที่มุกดาหารเย่
เย้ เย
เราดูตรงเราอยู่ตรงแม่น้ำโขงเลยนะครับ
่ ไหนครับแม่น้ำโขงตรงไหนข้างหลังนี่เหรอ
ใช่
อ๋อสุดยอดเลย
เดี๋ยวเราจะพากันเดินไปที่ตลาดนะครับคนอื่นเขาไปกันหมดแล้วอย่างเช่นแม่น้องผมนะครับ
อืม
ไปนู่นกันหมดแล้ว ผมกับพ่อคอยถ่ายคลิปนะคะ
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศแม่น้ำโขงก่อน อ่า
ครับตอนนี้เรากำลังเดินไปหาพ่อเอ้ยไม่ใช่ หาแม่นะครับพ่อก็อยู่กับเราไม่ใช่เหรอเนี่ย
นี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศ อยู่ใน
ร้านขายแว่นนะคะร้าน
ตลาดอินโดจีนนะครับมีทั้งผ้าไหมผ้าไทยนี่
มีตุ๊กตาด้วย มีร้านของเล่นด้วย นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตลาดอินโดจีนแล้วเรากำลังเดินตามหาแม่อยู่ไม่รู้หายไปไหน
หลงกันกับแม่เหรอครับ
หลงทางนั้นไงผมเห็นแล้ว
แม่เดินมาก่อนเหรอ
นั่นไงผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนู่นอยู่ตรงนู้นซูมไหมครับซูม
ไหนอะ
นู่นนะครับ
ไหนไกลๆเลยเหรอ
ผมเห็นแค่น้องเคนอ่ะ
อยู่ไกลๆเลยเหรอ
ใช่
ไหน ไหนนะ ต้องซูมดูอีกที
นะครับ
ไหนอะ เอ้ามองไม่เห็นเห็นแต่ท้องฟ้าเห็นแต่รถ ไม่เจอเลย
นู่นไงครับเห็นไหมครับ
ไหน เหมือนเห็นแวบๆแล้วนะแต่รถบังอยู่
นั่นไง
โอ้ยนั่นเจอเจออาหน่อยแล้วนั่นเจอแม่ฟางแล้ว
สำหน่อยนะครับ
นะ นั่นไง
เฮ้ยน้องเคนนี่นา
เจอแล้วเหรอ อ่ะน้องแคนเดินมากับแม่แล้ว
พ่อเรามาเป็นเรามาเป็นตำรวจดีกว่า
นู่น เอ่อมากับพลอยใส น้องแคนมาด้วย เดินมาแล้ว น้องแคนพี่คุณทำอะไรลูก น้องแคนพี่คุณตำอะไรนั่น
ตำส้มตำ
ตำส้มตำ ระวังครกพี่เขาจะแตกโอ้ตรงนี้มีขายครกใช่ไหมครับ
พ่อพ่ออันนั้นไม่ใช่โคนนะ
นี่ ฮะ
อันนั้นไม่ตำส้มตำนะ
ดูนี่นะครับคืออะไรครับเนี่ย
เหรอ สากใหญ่
อันนี้
พ่อพ่อ
ครับ
เจออะไรก็ไม่รู้
หนึ่งร้อยแปดสิบครับ
เจออะไรลูก
เออกางเกงผู้ชายมี แล้วก็
มีกันเต็มเลยนะ
แล้วก็อันนี้ก็มีพ่อ
ครับ
แล้วพ่อเห็นไหม
มันมีครกหินด้วย ที่คุณตำอะไรเนี่ย
ตำส้มตำ ส้มตำปูปลาร้า
เหรอ
ตำส้มตำปูปลาร้าอะไรอ่ะ แค่นั้นอ่ะ
ส้มตำปูปลาร้า
นี่อุ้ยมีนกด้วยพ่อ
อันนี้มีอะไรนะ
มีนก
ว่าจอยดู
โนต
นกสื่อสารจากอเมริกาใต้
ไหนโนต
นกอยู่ตรงนู้นเลยพ่อเยอะมากดูดู
ใช้โนตโนตอยู่ในโนต
นกสื่อสารกับนก้สื่อสารจากญี่ปุ่น
โอ นกอะไรครับ
อันนี้เรา เราอยู่ที่เฉิมไทยนะ
นก
เจิมไทยที่ไหนเนี่ย
เสริมเสริมไทยมันไม่มีนะครับแถวนี้นะครับมันมีแต่ตลาดอินโดจีนนะครับ